สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนชาวราศีกันย์ ขอถามไพ่ว่าดวงของเพื่อนๆชาวราศีกันย์ ประจำเดือนมิถุนายน จะเป็นอย่างไรกันบ้างขอให้ไพ่แนะ แนวทางการดำเนินชีวิตด้วยนะเจ้าคะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีกันย์ คือ สามไม้เท้า มีการติดต่อเจรจา ต่อรองเรื่องงาน มีการขยับขยาย กิจการงาน และมีการรอคอยข่าวสารที่ถูกส่งออกไป สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกของชาวราศีกันย์ คือ เก้าไม้เท้า เป็นลักษณะของบุคคลที่ เจ็บสาหัสมา แต่ก็พยายามบอกกับตัวเองว่า ฉันยังไหวอยู่ เป็นการหวงแหนตำแหน่ง มีความ หวาดระแวงว่าจะถูกคน เลื่อยขาเก้าอี้ หรือลักษณะของบุคคลที่เคยผ่าน ความผิดหวังเสียใจมาแล้ว แต่สิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นบทเรียนให้กับ คุณ เป็นบุคคลลักษณะนี้ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณนะ ความพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ก็พยายามบอกตัวเองว่ายังไหวอยู่ หรืออาจเป็นตัว คู่ของคุณที่พยายามทำงานซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็ยังไม่สำเร็จ เจ็บมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังไม่จำ แต่ก็ได้รับบทเรียนมาไม่ใช่น้อยเช่นกัน หรือมีความหวาดวิตกว่าจะมีคนเลื่อยขาเก้าอี้ของเขา นั่นหมายถึงลักษณะของคนที่จะเข้ามาข้องเกี่ยวกับตัวคุณนะ ชาวราศีกันย์ เป็นได้ทั้งญาติพี่น้อง สามีภรรยาบุตร หรือเพื่อนร่วมงาน คนใกล้ชิด สิ่งที่คุณคาดหวัง เด็กเหรียญ คุณคาดหวังที่จะเริ่มเก็บสะสมเงิน ออมเงิน หรือการที่รู้สึกหวงแหนสิ่งมีค่าอะไรบางอย่าง ที่คุณต้องรักษาไว้ให้ดี อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว The Lover ในชีวิตคุณมักจะมีตัวเลือก มีสิ่งที่คุณต้องเลือก ทางเลือกสองทาง และมันเป็นทางเลือกที่ยากมากที่คุณจะตัดสินใจเลือก แต่คุณเป็นคนฉลาด คุณต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแน่นอน The Lover หมายถึง การมีทางเลือก สิ่งที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน ราชินีเหรียญ การเงินดี การงานดี เป็นคนที่ รู้จัก ใช้จ่ายเงิน แต่ บางครั้งคุณก็อาจจะใช้ เก่งไปนิดนึง ถ้าเป็นคน ราศีกันที่มีเงินหน่อยก็จะเป็นพวก ติดหรูชอบของแบรนด์เนมนะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ย แต่คุณก็จะมีเงินมาเรื่อยๆ ไม่ขาดมือ แต่ถ้าคุณอยากมีเงินเก็บเยอะๆเนี่ยก็ต้อง รู้จักประหยัดนะ แต่มันก็เป็นอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานแล้วแหละ มันเป็นอดีตไปแล้ว สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ชาวราศีกันย์ เจ็ดถ้วย คุณมีไอเดียในหัวมากมาย ช่วงเนี้ย คุณมีความคิดเยอะว่าจะทำอะไรดี จะทำอะไรก่อนอะไรหลัง มีไอเดียเต็มหัวไปหมด แต่ว่าทุกอย่างมันก็ยังเป็นแค่ความคิด เพราะคุณ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำอะไรดี จะเลือกทำอะไรก่อนอะไรหลัง เพราะเจ็ดถ้วยมันยังเป็นแค่ไพ่ความคิด ยังไม่ได้ลงมือทำ หรือไพ่อาจจะมาบอกคุณว่า สิ่งที่คุณมีไอเดียเยอะแยะเต็มหัวไปหมดอะถ้าคุณยังไม่ลงมือทำมันก็จะไม่เห็นผลอะไรเลยอะนะ มันก็ยังเป็นแค่ความคิดความฝันอยู่ สิ่งที่คุณต้องการแก้ไข ขอขยับกล้องนิดนึง มันจะเห็นไพ่ไม่หมด โอเค สิ่งที่คุณต้องการแก้ไขคือ2เหรียญ การหมุนเงิน การมีปัญหาด้านการเงิน คือเงินมันติดติดขัดขัดอ่ะ มันต้องเป็นลักษณะของเงินหมุน อาจจะมีมรสุม คำแนะนำของไพ่ ราชินีไม้เท้า เหมือนไพ่จะแนะนำคุณว่าให้คุณปรึกษา ผู้หญิง ที่มีความฉลาด มีการศึกษาดี มีความมั่นคง ทางการงาน มั่นคงทางความคิด เขาจะ ชี้ทางสว่างให้คุณ ให้ปรึกษากับ ผู้หญิงนะที่มีลักษณะ แบบนี้เขาจะ ให้คำปรึกษาของคุณ หรือ ถ้าสมมุติว่าคุณไปเขียนใบสมัครเอาไว้แบบนี้ จะมี เนี่ยแหละผู้หญิงนี่แหละที่จะ อาจจะเป็นเจ้าของบริษัทก็ได้ที่เป็นผู้หญิงอะ ถ้าไปสมัครงานนะเขาให้อาจจะแนะนำให้เข้าหาผู้หญิง จะมีภาษีมากกว่า อาจจะเผลอๆอาจจะได้งานทำ แต่ เจ้านายคุณจะต้องเป็นผู้หญิง สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจลึกๆคุณคาดหวังที่จะ ทำงานหลายๆอย่าง มีเงิน รายรับหลายๆด้านหลายๆทาง และ อาจจะคิดอยาก หัดทำงานที่เกี่ยวกับ งานหัตถกรรม คือเรียนรู้การทำงานการเรียนรู้งานหัตถกรรม หรือคุณอยากทำงาน หลายๆอย่าง ชำนาญงานหลายๆด้าน และคุณจะมีรายรับ หลายทางเหมือนกันอันนั้นเป็นความคิดของคุณช่วงนี้นะชาวราศีกัน และไพ่ใบสรุปของคุณชาวราศีกัน Wheel of Fortune โชคชะตากำลังหมุนวนสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ อาจมีเรื่องเกี่ยวกับ การซื้อขายที่ดินซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ แต่โดยรวมๆก็คือ ดวงคุณกำลังจะดีขึ้นชาวราศีกันย์ ยินดีด้วยค่ะ บ๊ายบาย ราศีกันย์